ชริญญานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราช เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราช และพระชายานยารินทศินีเทวีรวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรมาแบ่งปันลูกหลานนะคะ วันนี้ก็เป็นคำถามที่ว่าเอ่อถ้าเกิดเราอ่ารู้สึกเหมือนกับว่าอิจฉาในในบารมีสัญลักษณ์แห่งบารมีของคนอื่นอย่างเงี้ยแล้วเราก็มาเร่งความเพียรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอกุศลไหมนะคะ คือก็อกุศลตอนที่เกิดความรู้สึกอิจฉา นะคะ แต่ทีนี้อกุศลและกุศลที่เป็นความรู้สึกเนี่ยมันก็เกิดดับนะ ถ้าเราทำวิปัสสนาเราก็ยอมรับมันซะนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรายังเป็นปุถุชนอย่างเงี้ย ไอความรู้สึกอิจฉาริษยา เผลอเปรียบเทียบ เผลอคิดเล็กคิดน้อยอะไรอย่างเงี้ย มัน มัน มันก็ยัง ยังเป็นธรรมชาติของ ของ ของวิถีจิตนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็อย่าลืมหน้าที่เรา เรา เราเรียนใช่ไหม เราเรียนปฏิบัติวิปัสสนา วิปัสสนาต้องทำอย่างไรกับอารมณ์ กำหนดไปนะคะ เรารู้ตัวอิจฉา เรารู้ว่ามันเรียกว่าอะไร เรารู้ว่าความรู้สึกนี้มันเนี่ยมันเรียกว่าอิจฉาอย่างเงี้ย เรารู้ว่ามันเรียกว่าอะไร ดังนั้นเนี่ยรู้เพิ่มขึ้นไปอีกนะ รู้อาการมันด้วย อ่ะ อิจฉาเนาะ เปรียบเทียบเนาะ อย่างเงี้ยนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ย อ่ะ โอเค ก็มาดูซิว่าความทะเยอทะยานในการปฏิบัติ อ่ะ สมมติว่าไปเปิดดูเฟซเพื่อน เห็นเขาโหนภานิมิตชัดเลย หรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ อ่ะ เราก็เลยมาเข้าห้องพระทันทีนะคะ <laughs> ตั้งแต่อิจฉาเนี่ยกำหนดทันหรือเปล่านะคะ แล้วเข้าห้องพระทันทีเนี่ยมาด้วยโทสะโมหะอะไรอย่างเงี้ย เราได้กำหนดไหม จนกว่าจะเข้าห้องพระปิดประตูได้กำหนดบ้างไหมเงี้ย เรา เราต้องรอเก็บรายละเอียดนะว่าไม่ใช่ว่ามานั่งจุ่มปุ๊กนั่งปั๊บ แล้วก็อ๋อนี่คือการภาวนาก็ค่อยมาช้าๆ ช้าๆ เอ่อ อะไรนะ นั่งหนอ ถูกหนอ เรามานับเอาการภาวนาตอนนั่งจุ้มปุ๊กอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ เราก็ต้องพยายาม คือจริงๆการภาวนาเนี่ย เราอย่า อย่ามา คือจริงๆ โอเค ใช่ว่ารูปแบบเนี่ยทำให้เราตั้งสติสมาธิได้ ได้มาก เพราะเราแบบเหมือนกับอยู่นิ่งๆในท่านั่งสมาธิ หรือว่าเดินจงกรมมันก็แค่เดินไปกลับนะคะ มีการหยุดยืนเดิน เอ่อ หยุดยืนหนอ ยืนหนอนิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าทีนี้เนี่ยจริงๆแล้วการปฏิบัติเนี่ยเรานับแค่นี้ไม่ได้ การปฏิบัติจริงๆนับที่สตินะคะ สติที่ตามรู้เท่าทันนะคะ รูปกับนามนะ รูปกับนามคือกายเคลื่อนไหวไปไหนมาไหนเนี่ยมีสติรู้ตัวนะ มีสัมปชัญญะ อ่า แล้วก็มี อ่า ความรู้สึกนึกคิดเนี่ยคอยเท่าทันมันอยู่เสมอนะ เพราะว่าไม่งั้นคือมันคิดไปเรื่อยอะทั้งวันนะคะ เราไม่รู้ตัวเลยนะคะ เราไม่รู้ตัว ดังนั้นเนี่ย เนี่ยคือการภาวนา การภาวนาคือความเพียร เพียรอะไร เพียรที่จะมีสติ สติที่อะไร สติที่จะตามดู รู้รูปนามตามความเป็นจริงนะคะ เท่าที่จะทำได้นะ ไม่ใช่ตอนเฉพาะตอนนั่งสมาธิ เนี่ย แล้วเราทำหรือเปล่านะคะ ดังนั้นเนี่ยตอนอิจฉาเป็นอกุศลนะ ตอนรีบๆเดิน เดินจ้ำอ้าวเข้า เข้าห้องพระเนี่ยเป็นอกุศลนะคะ อ่า แล้วก็พอมาได้กำหนดเนี่ย อ่า โอเค ก็กุศลก็ค่อยเกิด แต่ว่า อ่า การกำหนดของเราเนี่ย ใจเนี่ยรู้เท่าทันความทะเยอทะยานไหมเนี่ย มันมีความตุยตุยดันให้เราแบบว่าเคร่งขรึม อ่า นั่ง นั่งเหมือนกับกดดันเพ่งเพ่งให้นั่งอะไรอย่างเงี้ย เราเท้าทัน เราเห็นอารมณ์อาการแบบนี้ไหมนะคะ ส่วนใหญ่เราอิจฉาปุ๊บเนี่ยมันจะดันให้เราทำอะไรสักอย่าง อาจจะดันทำให้ หาอะไรทำให้ดีกว่าเด่นกว่าเหนือกว่าหรืออะไรเงี้ยมันคือเรียกว่าความทะเยอทะยานอยากอ่ะพวกอารมณ์เหล่านี้นะดีมากๆนะคะดีดีในทางอะไรดีในทางให้เราเห็นตัวเองนะคะให้เราเห็นสิ่งที่ อ่าเอาเป็นอนุสัยอนุสัยเนี่ยจริงๆมันต้องเจอสิ่งเร้าเนี่ยอิจฉาเนี่ยเป็นอนุสัยเนี่ยพอเราเจอสิ่งเร้าแล้วเนี่ยง่ายเลยนะ <laughs> ง่ายให้อิจฉาออกนี่ควรยินดีนะเพราะว่าไม่งั้นคือเราก็ เสด็จพ่อเพชรบอกว่าอิจฉาเหรออ้ออิจฉาแล้วใกล้โสดาบันแล้วอ่ะ <laughs> ตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจอ่ะแต่พอทำไปอ๋อถ้าเราจะละอะไรอ๋อพระโสดาบันละอิจฉาได้อ๋ออ๋ออ๋อแล้วทำยังไงอ๋อก็ต้องกำหนดอิจฉากำหนดกำหนดรู้นะคะไม่ใช่กำหนดห้ามกำหนดรู้อาการของอาการอิจฉาจนความอิจฉานั้นให้เห็นลักษณะอาการจนจิตเนี่ยเห็นลักษณะอาการของความอิจฉา จิตไม่รู้สึกถึงความอิจฉานะคะถ้ามันเห็นแล้วนะถ้าจิตเขาเห็นตัวอิจฉาเป็นอาการเนี่ยนะคะจิตเขาจะถอดถอนออกจากความเป็นผู้อิจฉานะคะแต่เป็นผู้เห็นตัวอิจฉา ดังนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำนะคะแล้วเราก็สะสมไปเรื่อยๆมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆหรอกค่ะการการที่จะมาเห็นอาการเป็นอาการเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราก็ดิ้นพล่านอ่ะดิ้นก็ดิ้นไปอึดอัดฮึดฮัดต่อสู้กับตัวเองนะคะ เนี่ยแหละเพราะว่าเราเราเรามีตัวเองไงเรามีตัวเองเราจึงไม่ชอบความอิจฉาเราจึงอยากจะเดี๋ยวก็ไม่อยากได้อันเนี้ยไม่อยากได้อิจฉาแต่อยากได้ดีกว่าเขา <laughs> มันก็อย่างเงี้ยนะคะมันมันคือคืออารมณ์ที่เราต้องตามให้ทันไม่งั้นเราก็จะเป็นแบบเนี้ยนะคะเกิดอารมณ์ความรู้สึกพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยมันทรมานใครมันทรมานเราก่อนนะดิ้นรนอยากให้เหนืออยากให้เหนือก็ไม่เหนืออย่างบางคนอย่างเงี้ยการปฏิบัติยาก นั่งสมาธิไม่ได้นานเท่าเขาแล้วคุณจะทำยังไงอย่างเงี้ยนะคะเราจะแค่เพ่งเคียนตัวเองไปอ่ะบางทีก็แบบว่าสุขภาพก็ไม่ดีอ่ะเพราะว่าความอิจฉาแท้ๆเลยทำให้นั่งสมาธิที่ไม่มีสมาธินะแต่ว่าเป็นนั่งสมาธิให้ได้รูปแบบสมาธิเพื่อให้ได้เวลาครบอย่างนี้มีสติที่มีคุณภาพหรือเปล่ามีสมาธิที่มีคุณภาพหรือเปล่าเราก็ต้องเท่าทันตรงนี้ด้วยนะคะเนี่ยเนี่ยคือคือการเรียนรู้ใจตัวเองการเรียนรู้ใจตัวเองมันเอาคนอื่นมาเทียบไม่ได้นะถ้าเขาดีถ้าเขาวาสนาดีกว่าเรา เพียรได้มากกว่าเราอดทนได้มากกว่าเราเราตายเลยนะเราตายเลยอย่างสมมติว่าอยู่ดีไปอุตริ อิจฉาพระโพธิสัตว์ขึ้นมาอย่างเงี้ยทำยังไงได้นะเราเราความเราบารมีไม่พอเราธาตุขันธ์ไม่แข็งแรงพออดทนก็ไม่พอดังนั้นเนี่ยการเรียนรู้ดูตัวเองออกใช้ตัวเองเป็นในระดับที่พอดีไม่เคร่งไม่เครียดเกินไปตัวนี้สำคัญมากนี่คือทางสายกลางทางสายกลางของแต่ละคนเราจะวัดไม่ได้ว่านั่งสมาธิสองชั่วโมงเป็นทางสายกลางสำหรับทุกคน <coughs> พูดไม่ได้เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยทางสายกลางของแต่ละคนจะต้องดูที่ตัวเองนะคะ อย่าเอากิริยาหรือว่ารูปแบบของคนอื่นมากดดันตัวเอง ดังนั้นเนี่ยความเพียรเราจะต้องดูที่ความพอดีนะคะ ความพอดีอยู่ตรงไหนที่จะดูรูปนาม อยู่ตรงไหนคือในใจเนี่ยใจเนี่ยดูอารมณ์อยู่ตรงไหนคือใกล้ไปหรือไกลอารมณ์แค่ไหนเนี่ยถึงจะมองอาการออกอย่างเงี้ยนะคะ เราจะต้องสังเกตสังเกตตัวเอง ดังนั้นพี่มินก็ขอฝากเรื่องของการดูจิตนะคะ ดูอารมณ์นะคะ ดูอารมณ์ที่น่าดูนะคะ ถ้าเกิดเราอยากละกิเลสก็คือพวกอารมณ์อนุสัยพวกนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ขอฝากสำหรับคำถามนี้และก็คลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ กับผู้ปฏิบัติทุกๆท่าน แล้วก็ใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะคะ ตัวท่านเองได้ฟังท่านก็เป็นบุญนะคะ ตัวพี่มินเองนะคะนำธรรมะดีๆของเสด็จพ่อที่สั่งสอนพี่มินมาแบ่งปันพี่มินก็ได้บุญนะคะ แล้วก็เราเผยแผ่ไปเผื่อใครเขาปฏิบัติแล้วเขาติดขัดเรื่องนี้อยู่ แล้วได้ได้เป็นทางออกให้เขานะคะ ก็ยิ่งได้บุญเข้าไปนะคะ ยิ่งเป็นมหาบุญนะคะ เพื่อที่จะช่วยให้คนได้เกิดเหมือนกับความปลดล็อกในใจขึ้นมาเนี่ยมันเป็นกุศลมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ เป็นการเผยแผ่บารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรด้วยนะคะ แล้วก็เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว รวมถึง ไอ จี เกล็ดแก้วนาคาเทวานะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ